อันเดียวกัน
อ๋อเก่งผมมาใกล้แล้วเนี่ยก้อยแล้วเนี่ยรบจะเองเลยว่านี่สิ ทายออนญาติโยมเช้านะซี่นึกเราอย่าเพอ คุณพ่อเป็นยังไง หนูเนก็ไปรับด้วยเหรอ
น่าใหญ่ อืม นี่
จีวัดป่าตะบือแน่ ทอดเทนวันที่17อันเทนบืน ตะตานกันลานเด้อ ซองบ่ ไปเอาคุณพ่อออกจากโรงพยาบาล ไปอยู่ที่ธรรมศาสตร์ อาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย
นี่
เนี่ยต้อง ดะสายยางด้วยเนี่ยละจ้า
อืมถอดไม่ได้
ไม่ได้
ถอดไม่ได้กินอาหารต้องใส่สายยางเหมือนเดิม
อะไรเธอได้เธอ
เนี่ยก็ไปรับมาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็มา ที่วัดก็ดูเอามาส่งที่บ้าน
ในยิ่งกว่า
พักรัฐบาลก็จะเดินทางไปวัดป่าต่อก็เป็นห่วงอยู่
ในยิ่งกว่าแล้ว
อันนี้ที่อยู่นี่ที่คลองแอนที่ปทุมธานีคุณโยม แต่วันที่17เนี่ยจะเป็นกฐินที่วัดป่าเมืองเก่า ก็ให้ ลูกหลานไปรับกลับเพราะว่าคุณหมอให้ออกมาแล้วเนี่ยอาการดีแล้วอาการดี แต่ก็ยังทานข้าว ด้วยนั่นไม่ได้ต้องใส่สายยางเหมือนเดิมแล้วเนี่ย อันเนี้ยสาย ออกซิเจนวะ
ไปดู
สายข้าวแล้วเนี่ย
อ่า
ใส่ข้าว
โอ้กินข้าวทางจมูกไปซะละ ก็ฝากญาติโยมตาเจ้าเด้อเนี่ยโยมพ่อก็ยัง แข็งแรงพอมีลมหายใจอยู่ดอก ยังลูกหลานทางบ้านยังเป็นห่วงอยู่
เงินจะซื้อทำอาหาร
ยังไปทำอาหารอยู่ได้ แม่อายาวมาช่วยดูแล ก็ยายอ้วน โอ้ดูแลแล้วก็หนูเนสาวน้อยที่น่ารักน่าชัง อันนี้ต้องเรียกว่าหลานหรือเหลนหรือโหลน
อืม
โหลนเนาะ โหลนสาว
โลนอ่ะ
เหลน
เลน
เหลนสาว
ชื่ออะไร
หนูไปเยี่ยมตาทวด
ลาน
ช่วยอะไรตาได้บ้างอ่ะ
ลานเฟ
ก็โยมพ่อนะอันนี้ก็โยมพ่อก็จะไปที่วัดป่าก็เป็นห่วง
สตาร์เราอะไรโอโต
ก็
โอ้
มาปั่นนะ
มันไม่อยู่อ่ะ
ไม่
อ้าวเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
มันไปทันเจ้า
ที่พักผ่อนเด้อ เดี๋ยวก็สิงจีก็ดีก็ วันที่ 18 วันที่17ประมาณเที่ยงคืนถึงจะเดินทางมาอีกทีหนึ่ง
ฟังหัวหาง ดูกลองไปแต่อ่อน
ก็ให้ดู
กลองมันประมาณก็กลองไป
เท่านี้แหละคุณพ่อก็เป็นห่วงอันนี้ปีนี้ก็
อาการอาหารเยอะ
83 ปีที่เคยออกคลิปที่โยมถามเอ๊ะ ท่านมหาเอาคุณพ่อมาไว้ที่วัดทำอะไรก็ไม่ได้นั่นก็กับเข้าออกโรงพยาบาลนี่แหละปีนี้ก็เป็นหนักอยู่ ตอนนี้ก็อาการเริ่มดีขึ้น เนี่ยก็ฝากนี่แหละโยมพ่อ
โยมตี
ฮะ
โยม
อันโยมญาติโยมเช้าซี่พี่นะตอนนี้ <laughs> เช้ามาเองซี่พี่นะ
ได้เป็นไรสด
ลายสด
ก็แต่จะโดน
อ๋อกุยโบราณพอดีอะไรสดเนาะอะไรสด แม่ยาวดิ้งมันในอะไรสดขึ้นอันนี้ นู่นเอง
มาทำบุญโทษยัง วิดีโอคอล
เนี่ย
วิดีโอคอล
สบายอาการดีขึ้นกลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว อันนี้กลับเพิ่งจะออกมาจากโรงพยาบาลออกมาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต เอาไว้ที่บ้านคุณหมอเขาให้กลับบ้าน ก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลคลองหลวงเสร็จแล้วเขาก็ไปส่งไปโรงพยาบาลปทุม แล้วก็มาอยู่ที่บ้านพักหนึ่งแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลปทุม แล้วก็กลับมาอยู่ที่คลองหลวงมาอยู่ที่บ้านพักหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ เอาไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เสร็จแล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ประมาณอาทิตย์เกือบ2 อาทิตย์คุณหมอเขาก็บอกอาการดีขึ้นก็ให้กลับ ตอนนี้ก็มากลับมาบ้านแล้วมาบ้านแล้ว
ยาฆ่าเชื้อ 26
ก็ยัง ปอดก็ยังติดเชื้ออยู่ก็พอดี วันนี้จะเดินทางไปที่วัดป่าเมืองเก่าไปกฐินวันที่17นี่แหละที่วัดป่า
ประมาณ
ก็เป็นห่วงก็เลย มาดูก่อน หลังจากออกจากโรงพยาบาล
เตอ
ก็ไล่ให้แค่ดูแค่นี้แหละนะเดี๋ยว โยมพ่อผู้เฒ่าจะได้ไปพักผ่อน ให้หนูเนไม่ต้องได้ไปกับลุงปู่มั้งฮะ อยู่เฝ้าปู่ทวดอยู่เนี่ยนะไม่ต้องไปกฐินกับปู่เนาะ ไปเปล่า หนูจะไปกับพ่อเหรอ โอ้ยแล้วหนูจะไปทำไมหนูน่าจะอยู่ดูแลปู่ทวดนะเนี่ย เนี่ย สงสัยได้อุวังอยู่ อุกับแม่อายาวนี่แหละตามมาดูแลคุณพ่ออยู่ เอาแค่นี้แหละเนาะสาธุสาธุ หายวันหายคืนแล้วโยมพ่อนี่ดีอาการแข็งแรงเดี๋ยวเดินได้แล้วล่ะ
ยายไปเดินไปเดินหลัง
<laughs> สาธุแค่นี้แหละ ไปนมไป แล้วก็เตรียมของเดินทางเลยนะ จะได้ไปถึงที่วัดนู่นโดยไว ก็โยมพ่อก็ ไม่สบายนานน่ะละก็อายุปีนี้ก็83ปีอาจจะย่าง84แล้วล่ะ ก็เข้าออกโรงพยาบาล ก็ดูแลกันอยู่อย่างนี้แหละ ก็พอดีคุณหมอก็บอกว่าอาการดีขึ้นออกมาได้ก็เลยไปรับกลับ แล้วก็ตอนที่ก่อนที่อาตมาจะไปวัดป่าก็เป็นห่วงก็เลยตามดู เช็คให้เรียบร้อยดูว่าท่านสุขภาพร่างกายปลอดภัยดีอะไรต่างๆ ก็จะจัดแจงให้ลูกหลาน พี่น้องมีใครบ้างที่จะดูแลก็ให้ช่วยดู เราจะเดินทางแค่นี้ ก็แจ้งข่าวแค่นี้ละก็ฝากศรัทธาพุทธบริษัทญาติโยมท่านไหนที่อยู่ใกล้แต่แถวปราจีนกบินบุรีนะ วัดป่าเมืองเก่าจะทอดกฐินวันที่17พฤศจิกาวันเสาร์เนี่ย ถ้าต้องการอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพหรือไปร่วมทอดกฐิน ก็เรียนเชิญ ฉันเช้าเสร็จก็ รอท่านทั้งหลายอยู่ประมาณเที่ยงตรงเที่ยงตรง ฉันภัตตาหารเรียบร้อยแล้วก็ เริ่มทอดกฐินเลยประมาณ 12 นาฬิกาในวันที่ 17 นะ หลังจากทอดกฐินวันที่ 17 เสร็จแล้วก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆหลังจากกรานกฐินเสร็จ อาตมาก็จะเดินทางมาร่วมงานกฐินของท่าน อาจารย์เจ้าวาดวัด หลักธรรมปรงจิตเนี่ยที่คลอง4คลอง5นี้อีกทีหนึ่งเพราะจะมีงานวันที่ 18เนี่ย ก็มาช่วยกันก็พูดง่ายก็ไม่ได้พูดแต่ว่าเดินสายหรอกแต่งานมันใกล้กัน17 18ก็ มาช่วยกันนะเพื่อนหมู่สาธมิก ทางธรรมทางวินัยนี่แหละก็นั่นอ่ะ ก็เห็นคุณพ่ออาการดีขึ้นก็สบายใจแล้วล่ะทีเนี้ย เจริญพรแค่นี้ละเจอกันใหม่โอกาสต่อไปสาธุสาธุ